สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้า สวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาสวัสดี ตอนเช้าเรื่องนะครับผมสวัสดีนะลูกสวัสดีหน่อยรุ่งเรือง ที่เราเรียก Good morning สวัสดีสวย นี่นะครับผม คุณยายว่ายังไงคุณยาย นะครับ นะครับ ที่นอนอย่างดีเลยเนาะ นะครับผมวันนี้พ่อควานก็ลุกแต่เช้านะครับนะมา หนึ่งหุงข้าวนะครับผมหนึ่งเขานะครับ